สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเสี่ยกึมนะครับ ตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ก็แก้ง่วงนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาอยู่ที่ อ่าหลังตาช่างโนนสูงนะครับออกแล้ว ก็ที่เห็นมาใหม่นะครับท่านผู้ชมผมก็ ไปเปลี่ยนหลอดไฟมาใหม่นะครับหลอดเขียว แล้วก็ตัวนี้ก็จัดให้ใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้จัดใหม่ครับ จัดใหม่ครับ
ได้มาใส่อีก
สองร้อยกว่าบาทครับ กั้นใจซื้อเลยว่างั้นนะ
นี่ไอ้ของเก่าครับ
ยังมีอยู่เอาไหม ของเก่าก็มีอยู่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูท้ายนะครับ
ว่าจอดใกล้กูเพราะว่ากูแยกเองเนี่ย
เดี๋ยวจะจัดให้ใหม่ก็แยกได้ แยกได้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูท้ายนะครับจัดไฟมาใหม่ครับผม นี่ครับ อ่า เน้นหาตังค์ครับผมไม่เน้นแต่งซิ่งนะครับอุ่นแล้ว นี่ของเก่ากับมีเด้อผู้ใดเอา <laughs> นี่ครับก็ ตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ทางท้ายไฟเลี้ยวฝั่งนู้นก็ใส่แล้วนะครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ใจใส่ใหม่ครับ นี่ของใหม่นะครับ ของใหม่ของใหม่ ตัวนี้ของเก่าครับ เดี๋ยวตอนกลางวันผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะครับ นี่ครับมาดู ตัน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 เพียงไหนไทยแกล้งก็ก็ว่าแก้วว่า กึมกึมมาดูโอ้ยเบิกของเสียกึมอย่างเนี้ยโอ้ยผ่านผ่าน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นี่ ดูของเขานี่เป็นไงครับ เกี่ยวว่า ล้างรถมาใหม่ด้วยนะครับผมล้างรถใหม่ด้วยนะครับนี่วุ่นแล้ว ก็มีเปลี่ยนหลอดไฟตัวนี้นะครับ เรียกที่ออกตัวนี้แหละ เปลี่ยนหลอดไฟตัวนี้นะครับ เอาเบอร์สิบเอ็ดคือบ่เข้ามานะ คือมันน่าได้จอดหม่องไฟแกล้งๆเลยนะ นี่ครับผม ก็เข้ามาก็คือมาไล่สเตย์นะครับมาแยกสเตย์ใหม่ นะครับไล่มัน อ่า พอมันหลวมนะครับมันหลวมอยู่แล้วแหละครับท่านผู้ชม มันหลวมนะครับก็เลย เสียขึ้นกับมีสายไฟแบบนี้ผมมีใส่แบบนี้ป่ะ ใส่เป็นสีแบบนี้ไหมแต่ผมว่ามันไม่สวยว่ะเพราะผมเคยใส่แล้วนะครับ ก็งามมือดอกวันมาบ่งามนะครับ มันหกรถ เฮ้ย ตาบอดแล้ว เอ้ยว่าเถอะเว้ย น่าจะสายหลวมเนาะท่านผู้ชม ก็เปลี่ยนหลอดไฟใหม่นะครับ เดิมๆครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวรอ ตัวงัดน้ำเสียกึมก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยดีดปากเจ้าของเด้อ นะครับ นี่ครับผม ก็จะออกแนวเน้นหาตังค์นะครับเน้นหาตังค์ หามุมหล่อๆให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน นี่นะครับ แก้ง่วงครับเลยมาจัดคลิปนะครับนี่ก็จะเป็นอ่า ที่เขามาพักผ่อนนะครับมานอนนะครับ มานอนพักผ่อนที่จอดก็ยังเหลืออยู่ครับ แต่ของผมน่าจะไปต่ออีกนะครับ ก็ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมคลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับแป้งก็เหมือนเดิมนะครับบ่เอียงบ่เอียง มันจะเอียงเหมือนเดิมเอียงทอเก้านะครับ เนาะ เดี๋ยวตอนกลางวันผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วกัน ว่าผมเปลี่ยนนี่อย่างไปเนี่ยนะครับหมดไปพันกว่าบาทครับเมื่อกี้ นะครับ สวัสดีครับ